คนสนิทเผยความรู้สึกมดดำหลังเจอดราม่าถล่มแฮชแท็กแบนมดดำดราม่าร้อนระอุทวิตเตอร์จนเกิดแฮชแท็กแบนมดดำติดเทรนด์ทวิตเตอร์ชั่วพริบตาหลังจากที่มดดำคชาภาพูดถึงกรณีของลิซ่าแบล็คพิงค์และมีการพาดพิงถึงแบมแบมและนิชคุณ งานนี้ทางแฟนคลับทั่วโลกไม่พอใจอย่างมาก จนทางด้านมดดำต้องออกมาชี้แจงและขอโทษกับเรื่องดังกล่าว ในขณะที่ทางด้านแบมแบมก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วบอกว่าไม่เป็นไรครับ บางทีหลายๆคนอาจจะไม่รับรู้ถึงความพยายามของผม แต่มีทุกคนคอยรับรู้และเข้าใจผมก็มีความสุขแล้วครับล่าสุดพบคนสนิทของมดดำได้เข้ามาคอมเมนต์เปิดความรู้สึกจริงๆของมดดำหลังเกิดดราม่าว่าพี่ไม่ได้ดูรายการแค่ทราบว่าเกิดเรื่องแล้ว เมื่อวานคุณมดดำเขาก็รู้สึกไม่ดีมากๆ เป็นกังวลไม่ใช่น้อย แล้วเขาก็รู้สึกเครียดและเป็นห่วงแฟนคลับมากๆ เราคนไทยสนับสนุนคนไทยทุกคนที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศทุกคนอยู่แล้วครับ ยังไงบทเรียนครั้งนี้ พี่คิดว่าคุณมดดำเขาจะต้องนำไปปรับปรุงแน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยวเขาคงออกมากล่าวคำขอโทษจากใจจริงอีกครั้ง ส่วนตัวพี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แค่ให้กำลังใจเพื่อน ไม่คิดว่าจะโดนรุมต่อว่าขนาดนี้ แต่ก็เข้าใจครับ ยังไงเดี๋ยวถ้าเจอคุณมดดำอีก จะคุยกับเขาอีกที ต้องขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะครับ หลังจากนี้พี่จะขอให้คุณมดดำพูดเชียร์และโปรโมทน้องแบมแบมให้มากขึ้น เพื่อทดแทนสิ่งที่ทำผิดพลาดไปนะครับ ยังไงก็ฝากแจ้งบรรดาแฟนคลับของน้องแบมแบมทุกๆท่านด้วยนะครับ ต่อไปนี้พี่จะหาเวลาคุยกับมดดำให้มากขึ้น เพื่อทดแทนให้น้องแบมแบมครับ